เล่นจริงจูบจริง แต้วหมากเลิฟซีนเดือด ล่าสุดเรตติ้งพุ่งไกล เป็นละครโทรทัศน์ไทยแนวดราม่าแอคชั่นโรแมนติกสำหรับละครเรื่องเกมล่าทรชน มีเค้าโครงเรื่องเดิมจากพระจันทร์ลายพยัคฆ์เรื่องราวความหมางใจของสองพี่น้อง จนเกิดเป็นความแค้นและสร้างปมรักสามเศร้าที่ยากจะประสานท่ามกลางภารกิจตามล่ากลุ่มมาเฟีย ผลิตโดยเมตตาและมหานิยม กำกับการแสดงโดยฉัตรชัยเปล่งพานิชนำแสดงโดยปริญสุภารัตน์ณฐพรเตมีรักษ์ จรณโสรัตน์ พิมปวี โคกระบิน ออกอากาศทางช่อง 3 ล่าสุดเนื้อเรื่องดำเนินมาถึงตอนที่ 8 แล้ว แถมกำลังเข้มข้นสุดๆ นอกจากความบู๊ที่ดูดุเดือดแล้ว ยังมีฉากเลิฟซีนที่ต้องบอกเลยว่าร้อนแรงเล่นจริงจูบจริง ไม่ตัดเข้าโคมไฟให้คนดูต้องเสียอารมณ์เลยล่ะค่ะสำหรับเรตติ้งในตอนที่แล้ว 1.938 ก่อนหน้านี้วนเวียนอยู่ที่ 1.5 มาโดยตลอด